สวัสดีครับ ชื่อฉัตรณรงค์เจนพิชิตกุลชัยนะครับ แน็กอายุ สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร หนัก หกสิบหก กิโลกรัมครับ ปัจจุบันกำลังเรียนอยู่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยชั้นปีที่สองนะครับ ปกติเป็นคนเด็กเรียนเรียบร้อยพูดน้อยน่ารักนะครับ มันไม่ใช่ครับ ปกตินะครับเป็นคนที่ตลกนะครับ อารมณ์ดีอารมณ์ขันยิ้มง่าย แล้วก็เข้ากับคนได้ง่ายตลอดเวลานะครับ สุดท้ายนะครับก็ขอฝากตัวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับรายการ Yahoo Thailand นะครับ วันนี้นะครับกลับมาผมพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับแน็กครับ วันนี้ครับเราจะพาไปเที่ยวกันที่จังหวัดจันทบุรีครับ ซึ่งจังหวัดนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้จักในความเลื่องชื่อของเขาในเรื่องของผลไม้ครับ น้ำตกครับภูเขานะครับ หรือว่าทะเลนะครับ นอกจากนั้นยังมีอาหารทะเลเลื่องชื่อมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหาดเจ้าหลาวต่างๆนะครับ วันนี้นะครับรายการ Yahoo Thailand นะครับจะพาไปพบกับสถานที่สำคัญแล้วก็สิ่ง สำคัญในจังหวัดจันทบุรีทั้งหมดเลยครับ อย่างแรกนะครับตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ตลาดผลไม้ของจังหวัดจันทบุรีครับผมตรงนี้นะครับเป็นทุเรียนหมอนทองนะครับ เอาไว้หนุนนะครับไม่ไม่ใช่ครับ เอาไว้กินนะครับผมอขอคุณป้าครับ อันนี้เป็นทุเรียนอะไรเอ่ย หมอนทองนะครับ กิโลกรัมละเท่าไหร่ครับ อืมเป็นถ้าใครที่มาที่นี่เนี่ยต้องกินอันนี้เลยใช่ไหมครับ แล้วปกติเนี่ยจะออกที่หน้าหน้าหน้าอะไรเอ่ย อ๋อหน้าร้อนใช่ไหมครับ ถ้าไม่ร้อนนี่ไม่ออกใช่ไหมครับ ครับผมครับ นี่นะครับก็เป็นทุเรียนหมอนทองครับ เป็นผลไม้เลื่องชื่อของจังหวัดจันทบุรีนะครับผมถ้าใครมาที่นี่เนี่ยป้าเขาบอกไว้เลยนะครับ ว่าใครมาที่นี่เนี่ยถ้าไม่ได้กินทุเรียนหมอนทองเนี่ยถือว่ามาไม่ถึงจังหวัดจันทบุรีกันแน่นอนครับผมต่อมาครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่น้ำตกพิวนะครับผมเป็นน้ำตกเลื่องชื่อของจังหวัดจันทบุรีกันเลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นน้ำตกที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกันเกี่ยวกับตั้งแต่รัชกาลที่ห้ากันเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งที่นี่นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ว่า มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวมากมาย และคนในพื้นที่ก็มาเที่ยวกันเยอะแยะมากมาย ในน้ำนะครับจะสังเกตว่ามีปลามากมายครับ ซึ่งปลาเหล่านี้นะครับเป็นปลาพวงครับที่จะ ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้รับชม และที่นี่ครับนักท่องเที่ยวทุกคนที่มาที่นี่เนี่ยจะรักษาธรรมชาตินะครับ ไม่จับปลากันเลยทีเดียวนะครับทำให้ธรรมชาติที่นี่เนี่ยอุดมสมบูรณ์ แล้วก็อยู่พบเป็นความสวยงามให้กับทุกๆท่านนะครับ ที่มารับชมกันหรือว่ามาท่องเที่ยวเนี่ยได้พักผ่อนหย่อนใจกันอย่างสบายใจกันเลยทีเดียวนะครับผมวันนี้นะครับรายการ Yahoo Thailand นะครับก็พาท่านผู้ชมไปเที่ยวรอบจังหวัดจันทบุรีมามากมายกันเลยทีเดียว สัปดาห์หน้านะครับ รายการ Yahoo Thailand จะพาไปเที่ยวกับที่ไหนยังไงต้องรอยติดตามกับ Yahoo Thailand ครับสำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาของเราแล้ว ลากันไปก่อนครับกับรายการ Yahoo Thailand ขอบคุณครับ